สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ได้หอมครับผมต้นหอมมาคั้นส้มที่กินคั้นส้มหอมพี่น้อง วันนี้หอมนะครับผมหอมบัวเลยครับผมบ่มีหอมแดงครับผมตอนแรกเขาก็ซื้อว่าว่าเป็นหอมแดงนะมาปลูก หอมเขาปลูกเองครับเราหอมเราปลูกเองวันนี้เรามาทำผักดองกินนะครับผมคั้นส้มต้นหอมครับผม คั้นส้มต้นหอมเราจะล่นกะละมังนิดนึงครับผมกะละมังเขาหน่อยเกินไปนะครับกะละมังเราน้อยเกินไปนะครับผมยกออกก่อนพี่น้องคั้นทีละน้อยครับเดี๋ยวมันก็ยุบลงครับผม เพราะว่ามันพองเนาะ ใส่เกลือลงไปพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับคั้นส้มหอมเฮ็ดกินเองครับชีวิตต่างแดนเฮาประมาณนี้แหละครับผม คั้นพี่น้องคั้นครับผม จะดราม่าเด้อครับใส่มือบ่ได้ใส่ถุงมือครับเฮ็ดกินเองครับทำกินเองไม่ต้องดราม่านะครับผมไม่ต้องดราม่านะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะนะครับผม ทำแบบบ้านๆเรานะครับผม เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานะครับอันนี้หอมต้นหอมเฮาปลูกเองนะครับมันกินบ่ทันหรอกมันสิแก่หรอกลงหัวนะครับ เอาก็เลยมาคั้นส้มครับจะได้ป่นกินกับป่นปลาเนาะพี่น้อง กินป่นปลาว่ามาน้ำลายไหลโอ้ยมาเด้อผู้ใดที่กิน คั้นส้มมักผักหอมน้ำเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาซาบ่ได้กินน้ำเด้อมาซาบ่ได้กินเด้อนี่ มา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  เอาจากถุงกับพี่น้องทุกคนมาเด้อครับผม เนี่ยคั้นเองครับ คั้นเองนักเลงพ่อว่าซั่นครับผม เอาหมูที่เหลือเนี่ยมาตื้มครับผม ยองยองไปยองมาครับผม คั้นนวดครับนวดไปนวดมาเลยครับหัวเขา หัวเขาบ่ทุบนะครับหัวต้นหอมนี่เราไม่ทุบนะครับผมนี่แต่หัวใหญ่นะพี่น้องเติมเกลืออีกจักหน่อยครับผม ถ้าเขาคั้นใส่เกลือบ่ได้เนี่ยมันสิเป็นกลิ่นทะแม่งทะแม่งเลยครับผมกลิ่นทะแม่งใส่เกลือเอาพอประมาณครับแตะไปน้ำครับผมแตะไปน้ำว่ามันอย่าใส่เกลือหลายเกินไปก็สิเข้มเนาะพี่น้อง อย่าใส่หลายเกินไปก็สิเข้มครับ อันนี้มากินคั้นส้มหอมของเราครับเฮ็ดเองครับผมทำเองนะครับ บ่ใส่ถุงมืออย่าดราม่าพี่น้อง บ่ต้องดราม่าเด้ครับเขาบ่ได้เฮ็ดขายนะครับผมเราทำกินเองนะครับผม แสบน้ำหูน้ำตาไหลเลยพี่น้องเอ้ย คั้นหอมตั้งห้องตั้งไห้เนาะ <laughs> ตั้งห้องตั้งไห้เด้อครับผม ตั้งห้องตั้งไห้นะน้ำมูกไหลกันแล้ว คั้นหอมเดี๋ยวบ่ธรรมดาเด้อครับแสบหูแสบตาพี่น้อง แสบหูแสบตาก็คั้นไปเรื่อยๆครับคั้นไปเรื่อยๆครับผมเอาใส่เกลือพอประมาณนะครับผมใส่เกลือพอประมาณอย่าให้เข้มครับผมเข้มมันบ่แซ่บพี่น้องเข้มมันบ่แซ่บเพราะเขาสิปรุงที่น้ำเขามาเขาก็สิปรุงอีกทีนึงนะครับเราจะปรุงอีกทีนึงนะครับผมเขาสิปรุงอีกทีนึงนะครับ เติมอีกนิดนึงครับผมเกลือนิดนึงครับเพราะแต่บางแล้วบ่บ่บ่มีรสดีปานใดครับ อย่าให้มันจืดครับถ้ามันจืดมันสิบ่นัวครับผม มันจืดบ่นัวถ้าเข้มไปก็บ่แซ่บนะครับผม ต้องให้พอดีทำให้พอดีพอดีนะครับผมให้พอดี เฮ็ดนี่ครับเฮ็ดไว้แต่กินเขาเองแหละครับผมบ่ได้เฮ็ดไว้ขายดอกเฮ็ดไว้กินเขาเองครับผม ทำไว้กินเองนะครับเราไม่ได้ไว้ขายนะครับผม เราทำ ทำผักดองต้นหอมนะครับผักดองต้นหอมนะครับคือคั้นส้มผักบ้านเฮาเนี่ยนะครับบอกมาน้ำลายไหลพี่น้องแต่ว่าน้ำหูน้ำตานี่แตกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำหูน้ำตาแตกเลยครับคำหมอแสบตาครับผมแสบตา แตะเบิ่งแล้วครับผมโอเคแล้วรสชาติ จืดนิดนึง จืดนิดนึงเติมเกลืออีกนิดนึงครับผม ถ้ามันรสจืดเกินไปเนี่ยมันจะเป็นแบบกินทำแม่งทำแม่งนะครับเป็นแบบกินแบบ เดี๋ยวจะออกสาบนะให้มันเกลือว่ายังไงเขาดองเนาะเขาดองก็ส่งใส่เกลือนะครับผม เพราะว่าผักดองเขาก็ใส่ต้องใส่เกลือนะครับ เกลือได้ดีที่สุดแล้วพี่น้องเกลือนี่ดีที่สุด บ่ต้องซีเรียสหลายนะครับผมเรียบร้อยแล้วคั้นเรียบร้อยอันนี้มาน้ำเข่าแล้วผมปรุงใส่ขาดบ่ได้คือผงนัวครับผม ผมก็สิปรุงพร้อมเลยครับ ปรุงพร้อมใส่ผงนัวนิดนึงครับผมใส่ผงนัวนิดนึงนะครับผม ตามไปด้วย เกลือนะครับผม น้ำตาลครับผมใส่น้ำตาลน้ำจักน้อยเนาะมันจะออกรสชาตินิดนึง น้ำตาลใส่น้ำตาลน้อยนึงพี่น้อง นิดเดียวนะครับใส่น้ำตาลนิดเดียวนะครับอันนี้เขาจะบ่ใส่เข่านะครับเติมเกลือนิดนึงครับผมเติมเกลือนิดนึงนะครับ คนให้มันละลายนะครับคนละลายเขาก็จะเอา ต้นหอมลงครับผมเขาจะเอาหอมลงครับหอมที่เขาคั่นนะเขาจะเอาลงเลยหมักเลยนะครับผม มาแล้วพี่น้อง ละลายเรียบร้อยเลยครับผมเขาก็สิม้วนนะครับผม ม้วนเฮ็ดเป็นก้อนครับทำเป็นก้อนนะครับผมเวลากินเขาสะดวกนะครับเวลากินเขาสิ กินง่ายนะครับผมบอกคือมันบ่ติดอยู่ติดใหญ่เนาะเฮ็ดเป็นม้วนนะครับเป็นม้วนม้วนนะครับ ว่าง่ายๆเป็นเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ อันนี้ผมก็จำมาจากแม่พาเฮ็ดครับผมพอแม่พาเฮ็ดก็ปั้นออกนิดนึงก็น้ำหื้นปั้นออกนิดครับอันนี้ผมจะลงเลยเลยครับผมเอาใส่กับน้ำข้าวเลยครับเอาแช่ในน้ำข้าวเลยนะครับแช่ในน้ำข้าวเลย แช่ในน้ำข้าวเลยเฮ็ดเป็นก้อนครับผม เฮ็ดเป็นก้อนพี่น้องเวลากินเขาจะกินประมาณก้อนหนึ่งเขาก็เอามาออกมาแค่ก้อนหนึ่งทีละน้อยเองประมาณนี้นะครับผมเพราะบ่ต้องดึงเป็นยุ่งเป็นใหญ่ออกมาเนาะ นะครับมันจะไม่ได้เป็นเดนพี่น้อง เนี่ยเอามาเป็นหมดนะครับ ม้วนม้วนม้วนพี่น้องม้วนโอ้ยหอมตั้งน้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายกันสิไหล จีก็ปนพี่น้องเอ้ยต้นหอมจีก็ปนนี่ครับผมสดๆจากสวนเฮานี่แหละ เฮ็ดเองปลูกเองครับผมเฮ็ดเองปลูกเองคั้นเองเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองปลูกเองคั้นเองนะครับ คั้นไว้อยู่ไว้กินเฮาเนี่ยครับผมนี่แหละ วันหยุดเถอะอาศัยวันหยุดเฮ็ด คั้นสมผักไว้กินครับผักกาดเฮาเฮ็ดแล้วนะครับแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายทำนะครับผักกาดเฮาก็มีนะครับผม คั้นส้มผักกาดเฮาคั้นเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้เฮาคั้นสองอย่างครับผมแต่ว่ามื้อนี้เฮาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคั้น ต้นหอมนะครับผมต้นหอมแต่ว่าถึงบ่เป็นต้นหอมแดงกับ โอเคอยู่ครับหอมเลยก็ยังว่าใส่ได้อยู่ครับถือว่าใส่ได้รสกินโอเคอยู่ครับผม กินก็ว่าใช้ได้นะครับ กินกับน้ำพริกกินกับป่นนะครับผมป่นปลานะครับผมแซ่บพี่น้อง หนาวบ่นี่ว่าไปว่านแหบ่ได้พี่น้องเอ้ยสิได้ไปซื้อเขามาป่นเองล่ะอยากกินปลาทูกับแพงแห้งครับเพิ่นนี่ อยากกินปลาทูกับแห้งแห้งครับ แข็งแห้งปลาทูก็ได้ เดี๋ยวขม้วนนี่ครับม้วนไปนี่แหละครับม้วนไปเรื่อยๆม้วนเห็ดเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับผมก็จะพันเป็นก้อนไปก่อนเวลาเฮายกมากินมันก็สิประมาณว่าคาบหนึ่งเวลาหนึ่งเองประมาณนี้นะครับ คาบหนึ่งเวลาหนึ่งประมาณนี้ สิบ่ได้เป็นเดนเนาะพี่น้องเนาะก็ปั้นออกนิดนึงครับผมปั้นออกนิดนึงก็เรียบร้อยแล้วนะครับของเราครับ สำหรับคั้นส้มหอมมื้อนี้ครับผมเรียบร้อยแล้วครับมาลุ้นกันครับผม นี่นะครับหน้าตาของเราก็จะประมาณนี้น้ำก็จะท่วมพอดีครับผมน้ำก็จะท่วมพอดีน้ำเศร้าเข่าท่วมพอดีนะครับผม นะครับผมจะบ่ใส่เข่าอีกนะครับเพราะว่าผมมีน้ำเศร้าเข่ากับพ่อนะครับถ้าใส่หลายก็จะเป็นเร็วกับสมเร็วครับผม สมเร็วครับก็จะเห็นให้เขากินบ่ทันเนาะครับผมอันนี้อยู่แค่สองคนหน้าตาก็จะประมาณนี้แล้วนะครับได้หอมดองประมาณนี้ครับพี่น้องเอามาลุ้นกันครับว่าอีกสองสามคืนจะกินกับป่นไหนบ่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับผมมามาลุ้นกันครับเดี๋ยวว่าเราก็จะหมักไว้ประมาณสองคืนนะครับสองคืนสามคืนคืนที่สามจะเป็นอย่างไรครับผมปิดไฟครับผมเรียบร้อยครับผมแล้วมาลุ้นต่อไปครับผม มาเบิ่งพี่น้องเขาคั้นได้คืนหนึ่ง หอมครับ คั้นส้มหอมครับผมโอ้ยังเพิ่งเป็นหอมครับกินหอมโอ้ยน้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหลเลยครับคืนเดียวเลยครับเนี่ย คืนเดียวกลิ่นหอมมากเลยโอ้ยไปซื้อปลามาป่นครับ ไปซื้อปลามาป่นไปว่านบ่ได้ครับไปว่านแหบ่ได้ดอกไปต้องไปซื้อเอา เพราะว่ามันหนาวครับผม หนาวครับ เอามาเบิ่งครับนี่คืนที่สองนะครับผมโอ้ยหอมพี่น้องหอม ส้มผักซิมก่อนครับซิม น้ำลายไหลเลยครับส้มผักหอมครับ ส้มผักหอมพี่น้องโอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย พอกินแล้วพอกินแล้ว เอามามื้อนี้กินกับปลาแดกบองกันครับมื้อนี้ มื้อนี้มีปลาแดกบองกินกับปลาแดกบองกันหน่อยกันซิมกันโอ้ยมาพี่เด้อพี่น้องมาเด้อ ไปกินนำกันครับที่ขอนั่นกันครับปลาแดกบองกับแก้วครับกับส้มหอมครับผม ส้มผักหอมส้มผักหอมแซ่บๆครับผม มากินนำกันครับกินนำกันครับผม มานะครับผมมามามา เอาก้อนนี้ก้อนมือนี่ นะครับผม กินเบิดบ่ล่ะคือหลายแท้ <laughs> มาครับผมมาครับผมส้มผักหอมของเราเป็นแล้วครับผมสองคืนครับครับผม